สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ พระ FC แฟนคลับทั้งช่องครับ เดินทางมาหาปู่ 578 นะพี่น้องเนาะ พามารับชมลาวพัฒนาวันจันทร์ที่ 4 มีนาคม 2567 มื้อเช้าเดินทางออกมาฝนตกพี่น้องนะครับ พอดีสายออกมามาฮอดปู่แดดออกนะครับท่านผู้ชม เอาเข้ามาชมเข้ามาฟังนำกันนะครับ ลาวพัฒนาเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับผม วันจันทร์ที่ 4 มีนาคม 2567 ครับ กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เจริญพร
ครับ ลาวพัฒนานะปู่
ลาวพัฒนางวดนี้นั่น
ของวันศุกร์บ่เข้านะปู่เนาะ ปู่ให้เด่นติด 2 อยู่พี่น้อง 42 52 ออก
งวดนี้มันเป็นคือจังงวดนั้น
67 27 จังไหนปู่คือว่าเป็นคืองวดนั้น
8 8 5
ครับ
6 8 5 6 7 2 7 แม่นบ่
ครับ
ว่ามันลักษณะนี้
แม่นบ่ปู่ ผมกะจำได้แต่
บ้านนี้เลขนั่น
67 27 ครับ
ลักษณะเดียวกันกับงวดนั้นเด้
ครับปู่ อันนี้ยังได้ปู่ เอาหลักแสนมาปู่ 8 บวก 2 8 บวก 2 ได้ 0 กับ 1 หลักหมื่น
บวก 4
5 5 บวก 4 ได้ 9 ก็เป็น 9 กับ 0
6 บวก 7 ได้ 13 3 บวก 7 อีก
6 บวก 7 ได้ 13
3 ไปบวก
แล้ว 3 ไปบวก 7 ก็ได้ 10 ได้ 0 เป็น 0 กับ 1 อีก
เห็นบ่ เลขมันลักษณะเดียว บ่พลาดงวดนี้
บ่พลาดนะปู่ วันจันทร์เนี่ย เอาท่านผู้ชม
ตัวนี้มันจะได้
13
3
3 บวก 7
7 ได้ 0 กับ 1 เห็นบ่ตรงกันด้วยกัน
ครับ
0 กับ 1 เอาไปติดใส่บาดนี่ 0 กับ 1 ก็จะ 093 เห็นบ่
ครับ เอาไปติดกำลังวัน ประจำวัน ติดเลขประจำวัน
บ่พลาด
ปู่เขียนใบไม้นะครับผม ลาวพัฒนา เอาท่านผู้ชม นี่ปู่
มันสองใบบนต้น คืองวดนั้น 9 กับ 0 9 กับ 0 9 กับ 0 เห็นบ่
ครับ ลาวพัฒนาวิ่งรูดบนล่างเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับผม 0 กับ 1
03 09
ครับ
03 09 เลขเบิ้ลเอาไว้ข้างหลัง
ครับปู
13 19
10 บ่ปู
10 นี่บ่เคยออกเนี่ย
10 บอกบ่ปู
เลขเด่นนี่ 10 เนี่ย
บ่มา บ่มานำกัน
อ๋อ ยากนี่ดี
ครับผม
ตัวกันก็คือ นี่ล่ะ ย่านมันเอาไว้ ย่านมันเลขเอาไว้ตัวหนึ่ง
ครับปู
ตัวกัน 17
17
เลขเบิ้ลมานี่
ครับ
00 33 99
ครับ
นี่ล่ะ มันจะมาลักษณะนี้
ครับ
เลขวันจันทร์กำลังวันมี 15
ครับ 12 5 เป็น 60
กำลังวันมี 15
ครับ 12 5 บ่ปู
12 5
เป็น 60
ระวังตัวนี้พร้อม
เอาสุดตัวแล้วตัวปู
นั่นล่ะ ระวังติดศูนย์พร้อม
ติดศูนย์ติดหนึ่ง
งวดก่อนก็ 12 7 เป็น 84 มันก็มาที่ 8 เนี่ย
ครับผม
นี่ละ
วันที่ 4 ปู 4 มีนา ครับท่านผู้ชม โอ้ เอาพี่น้อง นะครับ ลาวพัฒนานะครับ ปู่ 578 นะท่านผู้ชมเด้อนะครับ วันจันทร์ที่ 4 มีนาคม 2567 นะครับผม วิ่งรูด วิ่งรูด 0 กับ 1 เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ วิ่งรูด 0 กับ 1 เด่นที่ 1 นะครับผม 03 09 00 นะครับ 13 17 19 นะครับผม เบิ้ลก็คือ 00 33 99 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เลขกำลังวันนะครับผม เลขกำลังวัน 15 ปูว่า 12 5 เป็น 60 ก็เด่นติด 0 เด่นทั้งติด 1 นะพี่น้องเนาะ เด่นให้ไปเลยหกคู่
ฮะ
เด่นหกคู่เลยนะปูนะ
เด่นหกคู่น่ะ
ติดทั้ง 0 ติดทั้ง 1
เพราะว่าเลขมันเด่น 1 อยู่แล้ว เพราะว่ากำลังวันมัน
ครับ
15 ต้องติดไว้ 1
ครับ
บัด 12 5 ก็เป็น 60 ต้องติด 0 ไว้
ครับ
เผลอๆ มันจะเอาเลขกำลังวันออกใส่กันก็บ่จักละ
ครับ
นี่เลขกำลังวัน 03 09 มันมีเปอร์เซ็นต์มาได้
ครับผม
เลขบ่เบิ้ลโดนแล้ว
ครับ
คันเบิ้ลก็เบิ้ลกำใส่กำลังวัน
ครับปู
วันที่ 10 11 นี่ก็สิเดินทางขึ้นเมือเหนือเด้อ
เดินทางไปไสล่ะปู่
ไปเทศน์จังหวัดเชียงราย อำเภอพญาเม็งราย บ้านหนองเสา
ไปจักมื้อ
วันที่ 16 17 18 19 จังสิได้มา งานวันที่ 16 รวม 17 เทศน์
ครับ
นั่นล่ะ พอมื้อนั้นคือเอฟซีสิปิดโทรศัพท์เลยมื้อนั้น
ครับ 16 17
เป็นมื้องาน
มื้องาน แต่ว่าปู่จะเดินทางตั้งแต่วันที่เท่าใด
16 17 งานนั่นน่ะ
แต่ว่าปู่จะเดินทาง
ก่อนงานเมื่อวันที่ 11 12 ก็สิไปแล้ว
เอา 11 12 ก็จะไปแล้วบ่ปู่
ไปก่อนงานอยู่ บ้านพี่น้องอยู่หั่นน่ะ บ้านหนองเสาน่ะ
บ้านหนองเสา ครับ
อำเภอพญาเม็งราย
ครับ
บอกข่าวให้เอฟซีฮู้
โอ้
ไปเทศน์บุญพระเวสสันดรชาดก
ครับ
เทศน์โปรดญาติโยม เคยไปอยู่หลายปีอยู่ บ่ได้ไป
ครับ
น้าเพิ่นนิมนต์
ครับปู่
เจ้ารถขาวนี่ละไป โชเฟอร์ก็บอกไว้แล้ว
ครับ ก็เจ้ารถปู่นี่เห็นบ่ครับ ไปก่อนงาน เจ้ารถปู่นี่เดินทาง
เออ เอาคันขาวนี่ละไป
อ๋อ นะครับ คันขาวรถปู่นี่เดินทาง ท่านผู้ชม ปู่ว่านะครับเนาะ ไปตั้งแต่วันที่ 12 บ่ปู่
12 11 12 นี่ล่ะ
เอา ผมจะต้องมาหาปู่ก่อนอยู่เด้นี่ ไม่ปู่ย้ำให้ก่อน
เออ คันเข้าไปแต่เดินนั่นหลายกัน เพราะว่าคันไปอยู่บ้านคนอื่นมันก็บ่คือบ้านเจ้าของ
ครับ แม่นปู่ แม่น
ไปก่อนงานวันที่ 12 13 14 15 16 กับมื้องานแล้ว
ครับ
ต่างไปยามพี่ยามน้อง
ครับผม
บ่ได้ไปโดนแล้ว
เอานะครับ เอา หาผมจะลงลาวนี่ โทรเอานำปู่บ่ให้ปู่ส่ง
โทรเอา
โทรเอา ให้ปู่ส่งไลน์ให้เนาะปู่เนาะ
ส่งไลน์ให้
ปู่ส่งไลน์ให้
เออ
ครับผม ท่านผู้ชมนะครับ ปู่ว่าปู่จะเดินทาง
พี่น้องหลายอยู่หั่นน่ะ
เชียงรายบ่ปู่
เชียงราย บ้านหนองเสา
เชียงรายนะครับ ปู่จะไปเทศน์
อำเภอพญาเม็งราย จังหวัดเชียงราย
ครับ เทศน์พระเวสสันดรชาดกเนาะพี่น้องเนาะ
ออกจากพี้ก็เมื่อวันที่ 12 ประมาณ 5 โมงแลง
อ๋อ ครับผม
ฮอดพุ้นก็สิประมาณวันตี 3 ตี 4
ครับ เดี๋ยวหาวันที่ 12 นี่ผมจะมาหาอีกนะปู่เด้อ ครับ เพราะว่ามาย้ำให้เอฟซีเพิ่นอีก ครับผม เอาพี่น้อง
เอฟซีทางพุ้นก็มีเด้อ ทางเชียงรายก็มีเด้อ
ครับ เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมครับ ลาวพัฒนานะครับ ปู่ 578 นะครับ วันจันทร์ที่ 4 มีนาคม 2567 วิ่งรูด 0 กับ 1 นะพี่น้องเด้อ นะ ปู่ว่าเน้นไปเลยที่ 1 นะครับผม ผู้ใดมักเลขเด่นเลขวิ่ง <coughs> นะครับ 01 09 13 17 19 นะครับผม เน้นเลยครับ ติด 0 ติด 1 เน้นทุกตัวนะครับ เบิ้ลคือ 00 33 99 นะครับ แคปหน้าจอท่านผู้ชม <coughs> เอากราบขอบคุณขอบคุณปู่นะครับผม มั่นใจป่ะปู่ ชุดเนี่ย
ฮะ
ชุดนี้มั่นใจเล่นไหมครับเนี่ย
งวดนี้มั่นใจเลขลาว มันบ่เข้าว่าหั่น มัน
ครับ
บ่เข้า
เอา
มันเคยบ่ามื้อสองมื้อเข้านั่นเอง
ครับ อ่ะ พี่น้องพ้อกันคลิปหน้า